ปลา ปลาพูดได้
อย่ากินแม่เลยลูก
เพอเจอร์นะพี่พันธุ์ปลาอะไรมันจะไปพูดได้ไอ้ตัวเนี้ยฉันซื้อมาจากตลาดเลยนะมันจะไปพูดได้ได้ยังไง
วันนี้แหละฉันจะต้มยำแกไอ้ปลาช่อน
อย่ากินแม่เลยลูก
ไม่ฉันจะกิน ฮะ เดี๋ยวนะ ปลา ปลาพูดได้
มีอะไรพี่พันธุ์แหกปากโวยวายมีอะไร
ไอ้ฟอร์ม แก แกแกดูนี่ดิ ปลามันพูดได้อะ
หา เพอเจอร์นะพี่พันธุ์ปลาอะไรมันจะไปพูดได้ไอ้ตัวเนี้ยฉันซื้อมาจากตลาดเลยนะมันจะไปพูดได้ได้ยังไง เอ้ารีบทุบหัวแล้วก็เอาลงหม้อนั่นได้ละฉันหิวจะตายแล้วเนี่ย
ลูกๆจะกินแม่ได้ลงคอเหรอ
กินได้สิ เอ๊ะ ใครพูดอะ เมื่อกี้พี่พันธุ์ได้พูดป่ะ
เปล่า ฉันไม่ได้พูด
แล้วใครพูด
แม่เอง
ปลาพูดได้
ป้าเป็นแม่
แม่เป็นปลา
หยุดก่อนทั้งคู่เลย แหกปากหาแม่เธอเหรอ
แม่ แม่จริงด้วยอ่ะ แม่แม่รู้ไหมว่าพันคิดถึงแม่ที่สุดในโลกเลย ตั้งแต่แม่จากไป พันยังไม่ทันจะได้กอดแม่เลย พันขอโทษนะ พันอยากกอดแม่ พันขอกอดแม่หน่อยได้ไหม
โอ้ยลูก จะกอดแม่ได้ยังไง แม่อยู่ในน้ำ กอดแม่ตอนเนี้ย ลูกก็ตัวเปียกหมดสิ
จริงด้วย
อืมฟอร์มเองก็คิดถึงแม่ ฟอร์มอยากทำกับข้าวให้แม่กิน จริงสิแม่อยากจะกินอะไรไหมเดี๋ยวฟอร์มจะรีบไปซื้อให้เลย อ๋อจริงด้วยแม่อยากจะกินกระเพาะปลาและลูกกองใช่ไหมเดี๋ยวฟอร์มจะรีบวิ่งไปซื้อให้เลยนะแม่เอาไหมตอนนี้เดี๋ยวฟอร์มรีบวิ่งไปซื้อให้เลย
โอ้ยนี่ก็อีกคน ฉันเกิดเป็นปลา แล้วจะให้ฉันกินกระเพาะปลา พวกแกใช้อะไรคิดเนี่ย
อืม ก็จริงอ่ะ ฟอร์มคิดถึงแม่ ตั้งแต่แม่จากไปอ่ะ ฟอร์มรู้สึกผิดดูแลแม่ได้ไม่ดีเลยอ่ะ
หนูเองก็เหมือนกัน ที่ผ่านมาทำแม่เสียใจมาโดยตลอด หนูขอโทษนะ
อืม
นี่แหละนะ ตอนที่แม่เป็นคน ทำไมไม่รู้จักดูแลแม่ให้ดี พอมาวันเนี้ยจะมานั่งเสียใจ มันสายไปเสียแล้วนะลูก จะกินข้าวกินยาสักหน่อย ไม่เหลืออะไรให้กินเลย ฟอร์ม กับข้าวเมื่อวานที่แม่ทำไว้อะไปไหนหมดเลยลูก
ก็ฟอร์มกินเหลือแล้วก็เทให้ไอ้หมาจรมันกินไปแล้วแม่ ทำไม แม่หิวเหรอ
แม่หิวข้าว ตั้งแต่เช้าแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วแม่ต้องกินยาหลังอาหารด้วย
เอา แล้วกับข้าวในบ้านนี้ไม่มีเลยเหรอแม่ พวกขนมปังในตู้เย็นทำไมไม่กินไปก่อนล่ะ
มันขึ้นลาหมดแล้วลูก ลูกไปซื้อกระเพาะปลาร้านลุงกองหน้าปากซอยให้แม่หน่อยสิลูก
โหแม่ แค่ร้อยเดียวเอง ไม่นึกถึงค่าเดินลูกหน่อยเหรอ
อ่ะ
ห้าร้อย
ฮะ
ก็แดดมันร้อนนะแม่ หรือถ้าแม่หิวแม่ก็เดินไปซื้อเองเลยไป
อ่ะ ถือว่าแม่ให้หนูนะลูก
งั้นรอแป๊บ
แม่
ว่าไงลูก
แม่ให้เงินไอ้ฟอร์มตั้งห้าร้อยอะแล้วหนูอะหนูก็ลูกแม่นะ
แต่แม่ป่วยนะลูก แม่ไม่ได้ไปทำงาน เงินแม่เหลือน้อยแล้วนะ
นี่ไงที่เขาบอกว่าแม่เลี้ยงลูกลำเอียง แบบนี้ยังจะเรียกตัวเองว่าแม่ได้อีกเหรอ เอามาเลยห้าร้อยเพื่อความยุติธรรม
อ่ะ
แบบนี้ค่อยน่ารักหน่อย งั้นหนูไปแล้วนะ แฟนหนูรออยู่
เฮ้อ มีลูกแต่ละคน ไม่เคยมีใครทำให้ฉันมีความสุขเลย ฟอร์มว่าไงลูก
แม่ ฟอร์มไปซื้อกระเพาะปลาให้ไม่ทันแล้วนะ
อ้าว ทำไมล่ะ
ก็น้องน้ำหวานแฟนฟอร์มมาดิบ่นว่าหิว เขาชวนไปกินสุกี้ตี๋ใหญ่อะเห็นเขาบอกว่าน่าจะรอคิวนานแล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวฟอร์มรีบไปก่อนนะแม่
เดี๋ยวฟอร์ม แต่แม่ปวดหัวนะลูก
โอ้ยแม่ จะอะไรนักหนาเนี่ย ก็แค่ปากซอยเอง ถ้าแม่จะรอฟอร์มก็ซื้อมาให้ค่ำๆนั่นเลยอ่ะ แค่นี้แหละ
ถ้าแม่ไม่ป่วย แม่ก็เดินไปซื้อเองแล้วลูก
อันนี้ครับป้าข้าวกล่องที่ป้าฝากผมซื้อไว้แต่ผมได้มาเป็นข้าวผัดแทนนะครับป้าส่วนกระเพาะปลาที่ป้าอยากกินเนี่ยของมันหมดและก็เย็นมากแล้วด้วยครับ และร้านก็กำลังจะปิดครับ
ไม่เป็นไร ป้าเข้าใจลูก ขอบใจมากนะจะได้กินยาสักทีนึง
อืม แล้วสรุปว่านี่เป็นข้าวมื้อแรกของป้าจริงๆเหรอครับ ป้าครับนี่มันก็จะห้าโมงเย็นอยู่แล้วนะครับป้าป้ารออะไรอยู่ถ้าผมไม่ได้เดินผ่านหน้าบ้านป้าและไปซื้อข้าวให้ป้ากินและใครจะไปซื้อข้าวให้ป้ากันล่ะครับ
ขอบใจมากนะลูกที่วิ่งไปซื้อข้าวให้ป้าน่ะ ถ้าป้าไปเองไหวป้าก็คงไปเองแล้วแหละ
ว่าแต่ลูกของป้าหายไปไหนกันหมดครับทำไมไม่ไปซื้อข้าวให้แม่กินกัน
อย่าไปว่าเขาเลย เขาคงติดธุระนะ
อืม ป้าคงจะรักลูกมากสินะครับป้าถึงพูดแบบนี้ได้
ไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูกหรอก
ก็จริงครับ ตัวผมเองก็รักแม่ผมมากเหมือนกัน ป้ารู้ไหมครับทุกวันนี้ผมพยายามทำตัวดีดูแลแม่และซื้อข้าวให้แม่กินและที่สำคัญเลยนะครับตอนที่แม่ผมเศร้าหรือทุกข์ใจอะไรเนี่ยตัวผมเองก็จะไปกอดแม่และให้กำลังใจแกครับ
กอดแม่เหรอ
ใช่ครับ แม่ผมก็รุ่นเดียวกับป้านี่แหละครับ ผมน่ะกอดแม่เป็นประจำทุกวันเลยครับ อืม พอพูดถึงก็คิดถึงแม่แล้วสิ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับป้า ป้าก็อย่าลืมกินข้าวกินยาด้วยนะครับ สวัสดีครับป้า
ใครอะแม่
ลูกประจุกท้ายวัด เขาวิ่งไปซื้อข้าวมาให้แม่นะลูก
ก็ดีนี่ แม่จะได้กินยา
พัน
อะไรแม่
แม่ขอกอดลูกหน่อยได้ไหม
กอด ก็ทำไม
แม่อยากกอดลูกอะ แม่อยากได้พลัง
พลังพลังอะไรอะแม่ ไม่เอาหรอก หนูโตแล้วนะ อีกอย่างนะ ตัวแม่ก็ไม่ได้กินยาเขียว แม่แก่มากแล้วนะ หนูไม่ชอบ
แค่กินยาเขียวเอง ตอนลูกยังเด็กอ่ะกินอึกินฉี่ แม่ก็เก็บมาแล้ว วันหนึ่ง ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว ก็คงจะไม่ได้กอดแม่แล้วแหละ
เอาแม่ มานอนอะไรตรงนี้เนี่ย ฟอร์มซื้อกระเพาะปลาจากเยาวราชมาให้แล้วเนี่ย แม่ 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 พี่พันธุ์ เรียกโรงพยาบาลเร็ว แม่
แม่จ๋า หนูขอโทษที่ไม่ได้กอดแม่ในวันที่แม่ยังมีชีวิตอยู่
ฟอร์มเองก็ขอโทษเหมือนกันนะแม่ ที่ไม่รีบวิ่งไปซื้อกระเพาะปลาให้แม่ และยังทำให้แม่เสียใจสารพัดอีก
ไม่ต้องโทษตัวเองนะลูก ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะ ต่อไปในวันข้างหน้า ถ้าแกสองคนมีลูกมีหลาน ก็เลี้ยงเขาให้ดี ให้ความรักเขามากๆ และแม่ก็ขอให้ลูกๆของพวกแก ดูแลพวกแกดี เหมือนที่พวกแกคิดได้ตอนนี้นะ
ครับแม่ ถ้าชาติหน้ามีจริง พวกเราสองคนขอเกิดเป็นลูกแม่อีกได้ไหมครับ
หนูสัญญาว่าหนูจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด จะไม่ทำให้แม่ต้องเสียใจอีกแล้ว
จ้าลูก แค่เนี้ยแม่ก็มีความสุขแล้ว ตอนเนี้ยถึงเวลาที่จะพาแม่ไปปล่อยแล้วนะ พาแม่ไปที่ลำคลอง แล้วปล่อยแม่ไป และลูกก็จงใช้ชีวิตบนโลกแห่งความจริงนี้ต่อไปนะลูก
โชคดีนะครับแม่ พวกเราสองคนจะดูแลตัวเองนะครับ
หนูขอลานะคะแม่ ปล่อยแม่เลย
เฮ้ย นี่ก็เป็นปลาตัวที่ร้อยกว่าแล้วมั้งที่สองพี่น้องเขาเอามาปล่อยอะ
นั่นดิ มาปล่อยปลาแทบทุกวันเลย แล้วทุกครั้งที่ปล่อยนะพูดกับมันเหมือนว่ามันเป็นคนนะ
เนาะแปลกจริงคนอะไรคุยกับปลา
พี่น้องสองคนนั้นน่ะ กำลังยึดติดกับอดีตอยู่นะสิ
ยึดติดอยู่กับอดีตหมายความว่าไง
ก็พวกเขาสองคนกำลังคิดว่าแม่ของตัวเองเป็นปลาตัวนั้นไงล่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็แค่ปลาช่อนตัวหนึ่ง และที่พวกเขาได้ยินปลาพูดน่ะก็เพราะว่าพวกเขาสองคนยังโทษตัวเองอยู่เสมอว่าดูแลแม่ไม่ดีพอตอนที่แม่มีชีวิตอยู่
พอตอนแม่มีชีวิตอยู่ก็ดูแลไม่ดี พอแม่ตายไปก็เลยคิดว่าวิญญาณแม่กลับมาเกิดใหม่เป็นปลานะ
ใช่ คงจะเป็นกรรมที่ยังคงติดอยู่ในใจพวกเขาเสมอนั่นแหละ เฮ้ย พอพูดทีไรก็คิดถึงแม่ทุกที ฉันก็ไม่อยากจะเป็นเหมือนสองคนนั้นด้วย งั้น ฉันขอกลับไปดูแลแม่ก่อนนะ
อืมฉันก็ด้วย